มาเลยพี่มาเลยพี่ปลาโป่งปลาโป่งครับแตกแล้วได้ตังค์พี่เจ็ดลูกยี่สิบกันเลยแตกเบิ้ลไม่นับนะเอาเลยพี่เอานะพี่ชุดหนึ่งครับพี่ครับใครเอาบ้างครับ เอาหนูเอาไปเลยน้องเอาเปล่าครับครับเจ็ดลูกยี่สิบแตกเบิ้ลไม่นับนะครับ ชุดหนึ่งครับน้องอีกชุดนี้ครับเอาเลยครับแตกเบิ้ลไม่นับนะครับพี่สาวสองคนเอาไหมครับครับผมเจ็ดลูกยี่สิบแตกเบิ้ลไม่นับนะครับไอ้หนูเอาไหมลูกเอาละครับเอาเจ็ดลูกยี่สิบนะแตกเบิ้ลไม่นับนะลูกนะ เอาเลยลูกเอาเลยพี่ผู้ชายเอาอีกลูกชายนะเอาเดี๋ยวปลาเลยนะอย่าโดนผมแล้วกันนะโดนลูกโป่งนะครับเอาเลยพี่ เอา เอาลุ้นอีกดอกนึงเอาอีกดอกพี่โอ้โห อีกดอกนึงพี่อีกดอกนึงเจ็ดลูกยี่สิบนะแตกเบิ้ลไม่นับครับแตกเบิ้ลแตกเบิ้ลไม่นับนะพี่เจ็ดลูกยี่สิบครับ
เฮ้ยเราไปเราไปเราไป เราไปเราไปเฮ้ย เราไปเราไป เอ้ยเราไปรุ่นใหญ่เขาจะเล่น ยังไง
เจ็ดลูกยี่สิบพี่แตกเบิ้ลไม่นับนะ
เจ็ดลูกยี่สิบบาท
ใช่เจ็ดลูกยี่สิบพี่
เอามาให้กูชุดหนึ่ง
จัดเลยพี่ตั้งใจปาดีๆเลยนะพี่ไปฝากแฟนได้ตุ๊กตาตัวใหญ่แตกเบิ้ลไม่นับนะ
เออ
เฮ้ยเล็กครับลูกโป่งหมดว่ะเดี๋ยวพี่ไปสูบลูกโป่งเพิ่มมา
ได้ครับเฮียเดี๋ยวผมดูแลลูกค้าให้เฮีย
มึงดูพี่เขาหน่อยเออ
เอาเฮีย ปลาหมดเลยครับเจ็ดดอกนี่เลยครับตุ๊กตาตัวนี้เลย
เออเป้าหมายของกูอ่ะคือต้องการรางวัลใหญ่
ได้เลยครับเฮีย
เจ็ดดอกยี่สิบบาท
ใช่ครับ
แล้วได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
ใช่ครับ
ตัวไหน
ตัวแดงนี่เลยครับเฮีย
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ไปนอนกอดด้วยกันนะ มา
เอาให้แม่นๆนะเฮียเอาเดี๋ยวผมจะ
เออ
เอา เอา เอาโอ้ยดอกที่หนึ่ง
โอ้ ย
โอ้
เอ้ย
ยดอกที่สอง
เอ้ย
โอ้ยดอกที่สาม
เอ้ย
ลูกที่สี่ลูกที่สี่ โอ้ยที่สี่
เอ้ ย เอ้ย
โอ้ยห้าแล้วเฮียห้าแล้วห้าแล้ว
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะ
เอาโอ้ยเฮีย
โอ้ยพลาดได้ไงวะ
นิดเดียวนิดเดียว เฮียไม่เป็นไร ดอกที่เจ็ดสู้เขา เอาให้แม่นะหนึ่งสองสาม
โอ้ยมันต้องแบบนี้ดิวะ เอาเฮ้ยทำหน้างงอะไรอ่ะมึงไปเอารางวัลใหญ่ไหมกู
แตกเบิ้ลไม่ได้ครับเฮียกติกาของร้านเรา
กติกาอะไรกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้ครับเฮียของเฮียเนี่ย ตัวนี้เลย
เฮ้ย กูต้องได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ก็มันแตกไปเจ็ดลูกอ่ะ
มันผิดกติกาทางร้าน
มึงไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยกับกู เร็วๆ
ครับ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 
เออใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นก่อนนะครับ
มึงใช่ไหมที่เป็นเจ้าของร้านอ่ะ
ใช่ครับพี่
กูปาแตกไปเจ็ดดอกทำไมกูไม่ได้รางวัลใหญ่วะ
เจ็ดดอกก็จริงนะครับพี่แต่ว่ากติกาเรามีอยู่ว่าถ้าแตกเบิ้ลน่ะไม่นับครับพี่
กูไม่สนกติกาอะไรทั้งนั้นกูจะเอารางวัลใหญ่
เอางี้ละกันพี่เดี๋ยวพี่เล่นอีกรอบนะเจ็ดลูกยี่สิบเหมือนเดิม
เล่นอีกรอบใช่ไหม
ใช่พี่
ได้ มา
ใช้ดาบไม่ได้พี่เขาใช้ลูกดอกมันผิดกติกาเขาใช้ลูกดอกครับ
หน้ากูเหมือนคนมาเล่นตลกให้มึงดูเหรอ
ก็คล้ายๆกับเพชรเชิญยิ้มอยู่นะ
มึงหยอกย้อนเหรอ
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ในเมื่อพี่จะเล่นกับผมอย่างนี้ใช่ป่ะ ผมก็มี ช่วย
ฮะ
นี่ดู ฮ่า ฮ่าเฮีย จ้าลูกดอกเปลี่ยนวิญญาณยา จ้าไปต่อแล้วพี่
เฮ้ยไปไหนอะมึง เฮ้ยหยุด ไปไหนอะเฮ้ย
ว้าเฮ้ยโอ้
เฮ้ยหยุด มึงไม่ให้รางวัลใหญ่กูใช่ไหม
มึงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจ้า
ใช่
เฮ้ย จ้า
อืม ไม่ได้กินกูหรอก ไม่ให้ตุ๊กตาตัวใหญ่กูใช่ไหมมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อ้า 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 เฮ
มึ
้ย
ง
เฮ้ย อ้า
เฮ้ย
อ้า อ้า
มึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเว้ยพวกมึงเห็นไหมเนี่ยกูเจ็บไปหมดแล้ว
ตุ๊กตาตัวใหญ่กูอยากได้
ตุ๊กตาตัวใหญ่มึงไม่เอาเลยไปกูไปก่อนเลยเว้ย
เอาเฮ้ยตามไปดิวะ
เฮ้ย
มึงมา
เฮ้ย
มึงมามึงมามึงมามึงเอาตุ๊กตามาให้กูด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาไล่ฟันกูทำไมมึงก็ไปเอาตุ๊กตาเด้
ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆกูอะ ตุ๊กตาสีแดงของกู
โอ้ย มึงไปเอาตุ๊กตาไปไล่กูทำไมเล่าไอ้
มึงอย่า
อ่า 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 อ่า
ไหนวะตุ๊กตากูวันนี้กูต้องได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆมึงอยู่ไหนเฮ้ยมึงอยู่ไหน
อ่า
เฮ้ย ไหนวะ ไปดูนู้นเด้
พุทโธธัมโมสังโฆเจ็บจะตายอยู่แล้ว โอ้ยไอ้เบียร์ มึงจะมาตายตรงนี้ไม่ได้นะเว้ยมึงต้องอดทนไว้
เราเลิกกันเถอะ ฉันทนอยู่กับคนจนแบบพี่ไม่ไหวแล้ว ส่วนลูกอ่ะ พี่ก็เอาไปเลี้ยงเองก็แล้วกัน
เพื่อลูก มึงต้องอดทนไว้นะเว้ยไอ้เบียร์ โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยปวดฉี่ว่ะ อ่ะงั้นก็ฉี่ตรงนี้เลย ได้
ช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงใครวะ
เสียงคน
เอ้าทำไมเสียงคนเป็นเงี้ย
คนใกล้ตาย
คนใกล้ตาย งั้นก็แสดงว่าใกล้จะเป็นผีแล้วอะดิ
พวกมึงเล่นมุกอะไรกันเนี่ยนี่ไปตามคนมาช่วยกูแล้ว
ครับครับครับ
กูจะตายอยู่แล้ว